แม่น ข้าวต้มพัดเอาใบเตยมาใส่ เจ้าไปเอามาเลือกให้แม่เลือกอันกากเลือกดำๆ ขีดนั่นออกไว้ ข่อยจ้า ข่อยเห็นแล้ว ข่อยรู้แรงแล้วจ้า อันซุมนี่เพราะว่าเขารายงานอยู่ เออ ว่าเอานั่นเอานี่ คือข่อยฟังตลอดเด้จ้า ข่อยเบิ่งตลอดเด้จ้า ข่อยเข้าใจจ้า เออ เออ <laughs> มื้อแลง มื้อแลงน้องสิเมือ สิซื้อเอาแนวอยู่แนวกินไปพร้อม ลักษณะนี่ล่ะ ก็คือสิซื้อเอาแมคโครพี่ไปเลย แม่น เพิ่นน่ะแต่งให้หมด หลวงพ่อสี่ แล้วก็ให้ไปหาพ่อใหญ่เหลียวเด้อ ให้เพิ่นไปเฮ็ดอันธงอัน เออ ธงหน้างัวเพิ่นสิสูถอดให้ นั่นน่ะ เจ้าก็เตรียมหาไม้หาอะไร อันไม้ห่อข้าวต้มก็ยายเก็บไว้อยู่เด้มื้อนั้น เห็นบ่ ถามลาวเด้อ เออ นั่นน่ะ เออ บ่ฮู้หยังดอก บัดนี้ข้อยสิไปซื้อแนวสังฆทานก่อน บอกมันนำเด้อ ถ้ามันอยากเฮ็ดให้ลูกสาวมันนำ ให้มันซื้อเป็นแนวแต่งเคียงแต่งหน้าแต่งตามานำ ให้ลูกมันนั่นน่ะ โอเค จ้ะ โอเค ติ๊งดิ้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 ง ดิ้ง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  พลอยไปแล้ว พลอยเพชรไปข้างล่างแล้ว พลอยกินหม่ำๆ เหรอคะ ไปเดี๋ยวยายพาไปตลาดกัน ไปตลาดรถไฟกัน ไปตลาดรถไฟกันเนาะ ยายจะพาไปซื้อผลไม้ไป เออ ไปซื้อของก่อน โอเคนะคะพี่น้อง พอดียายแตนสิเป็นไป เออ ข่อยโทรบอกแล้ว ข่อย